รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนคือทีวีช่องสี่ใช่แล้วเป็นของน้องพี่ทีวีช่องนี้ของประชาชนช่องสี่ช่องนี้ทีวีเพื่อประชาชน
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลาย แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับผมเอกชัยอบเชยครับวันนี้เราเดินทางไกลมาถึงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับมาอยู่ที่หลังตลาดท่าม่วงบ้านลูกทุ่งครับบ้านของครูเพลงชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้ที่สร้างสรรค์บทเพลงดังให้กับศิลปินโด่งดังหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคัทริยามาลศรีดวงตาคงทองดำรงวงทองพรศักดิ์ส่องแสงและอีกหลายศิลปินครับที่มีชื่อเสียงครูธนัญชัย ศรีเหราครับก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านลูกทุ่งนะครับผมมีตัวอย่างรายการวันนี้มาให้ชมกันก่อนไปรับชมกันครับ
ช่วงเล็กๆเราเรียนเนี่ย
ฮะ
เราก็ตั้งใจเรียนแล้วก็สนุกกับการเรียนแล้วเราก็มีความฝันความหวังว่าจะเป็นอะไรต่ออะไร คราวนี้พอจบม.6 แล้วเราโตขึ้น
ครับ
พอเราโตขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าคุณพ่อเหนื่อยคุณแม่เหนื่อยคุณแม่หาบตาลเคี่ยวตาลคนตาล
ครับ
คุณพ่อขึ้นตาลตัวแดงแดงแดงน้องเล็กๆช่วยหาบ
ฮะ
สงสารพ่อสงสารแม่สงสารน้อง
ครับ เพลงที่สร้างชื่อ ให้กับครูธนัญชัย ศรีเหราเกิดในวงการนักแต่ง
จริงๆแล้วเพลงที่สร้างชื่อเนี่ยมันก็คือเพลงอยากเจอคนจริงใจ
ครับ
คือจุดของมันมีอยู่นิดเดียวมีอยู่นิดว่าถ้าเกิดไม่มีใครให้กำลังใจเรา
ครับ
เราจะทำยังไง
นั่นน่ะสิฮะ
มันเหมือน ถ้าเราจะเปรียบก็เอาชีวิตครูมาแต่งใช่หรือไม่ใช่คราวนี้วิธีการที่จะให้กำลังใจตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ใส่ความรู้สึกลงไปในอารมณ์ของผู้หญิง
ครับ
คือเขามีเรื่องหนึ่งผู้หญิงเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามันก็มีเรื่องเดียวจริงๆแล้วการแต่งเพลงในสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเนี่ย มันแตกต่างกันมาก
ครับ
ที่มันแตกต่างกันคนแต่งแตกต่างกันใช่หรือไม่ไม่ใช่หรอก
อืม
วัสดุอุปกรณ์พวกนี้มันแตกต่างกัน
อืม
สมัยก่อนมี MV ไหมครับ
ไม่มีครับมา
ไม่มี มีมิวสิกไหมครับ
ไม่มีครับ
เพราะนั้นนักแต่งจะต้องแต่งให้เห็นภาพ
รักนะ หอยขม ขอดมก่อนจุบจุบนะ ที่แก้มแดงอย่าอูไถทา ที่ปากแดงก็กินน้ำสละฉันงามไหมล่ะนี่แหละสวยเหลือเกินหล่อนะ
เป็นอย่างไรบ้างครับได้รับชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วนะครับและวันนี้เรามานั่งกันอยู่ในบ้านลูกทุ่งนะครับหน้าห้องบันทึกเสียงของครูธนัญชัย ศรีเหรานะครับห้องนี้แหละครับเกิดศิลปินดังอย่างเช่นดวงตาคงทองกับเพลงอยากเจอคนจริงใจนะครับมานอนมากินอยู่ที่นี่แหละครับและด้านหลังของผมนะครับเป็นเหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่มาเรียนร้องเพลงนะครับวันนี้นั่งอยู่ใกล้ๆกับผมแล้วนะครับผู้ที่รังสรรค์บทเพลงดังให้กับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยครูธนัญชัย ศรีเหราครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครูยังแข็งแรงอยู่นะฮะแข็งแรงแบบนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะครู
ตอนนี้อายุ65ย่าง66
65แล้ว ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ยังมีเรี่ยวแรงสอนลูกศิษย์อยู่
ก็ยังพอมีอยู่ที่โชคดีตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาชักน้อยลง
ครับ ครับ
ก็บังเอิญ เราอายุมากขึ้น
ฮะ
แล้วเด็กๆที่มาเรียนก็น้อยลงมันก็พอดีกันไม่เหนื่อยเหมือนก่อน
ครับ ไม่เหนื่อยมาก
ครับครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงครู ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจริงๆเดิมชื่อว่าครูไพศาล
ครับ
ที่เรียกตัวเองว่าครูเพราะว่าครูเป็นครู ครูเป็นครูมา
ครับ
แล้วก็ early ออกมาประมาณ 11-12 ปีแล้ว
ครับ
ชื่อเดิมชื่อว่าครูไพศาลแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น ครูธนัญชัยครับ
ฮะ นามสกุล
ศรีเหรา
เดิมเลย
ครับครับนามสกุลเดิม
นามสกุลนี้เป็นนามสกุลคล้ายๆกับสังทอง
พ่อของสังทองเป็นพี่ชายของพ่อครูอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูก็มีศักดิ์เป็นน้อง
ครับ อ๋อเป็นน้องสังทอง
ครับครับ
บ้านเดิมพื้นเพเป็นคนที่ไหนฮะครู
บ้านเดิมก็อยู่อำเภออู่ทอง
ครับ
จระเข้3,000
อ๋ออยู่จระเข้สัมพันธ์ที่สุพรรณบุรี
ครับ
ชีวิตวัยเด็กเป็นยังไงฮะครูครับอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
โอ้ชีวิตวัยเด็กครูลำบากมาก
ครับ
พ่อเป็นคนทำตาล
อืม
คือปีนต้นตาลนะ
ครับ
ทำน้ำตาลแล้วก็แม่ก็เป็นคนทำน้ำตาล
ฮะ ครับ
แต่แล้วพ่อกับแม่มีลูกสองคน
ครับ
มีน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็พี่ชายก็คือค
ฮะ
รูตั้งใจไว้ตอนที่กำลังหาบน้ำตาลตั้งใจว่า กูจะไม่ทำน้ำตาลแน่นอนกูจะไม่ทำใช่มันเหนื่อยมากๆเห็นพ่อขึ้นเห็นแม่เคี่ยว
โอ้มันเหนื่อย ครับ อ่า
น้ำตาลเนี่ยมันเหนื่อยมากๆในชีวิตเราอนาคตเราจะไม่ทำนา
ฮะ ครับ
เราจะไม่ทำไร่แล้วเราจะไม่ทำตาลด้วย
อ่า อ่า
พ่อขอเรียนต่อก็แล้วกัน
อืม
ใช่
ขอเรียนต่อตอนนั้นที่คุณพ่อขึ้นต้นตาลครูมีเคยไปขึ้นต้นตาลบ้างไหมฮะ
ใช่ใช่ อ๋อเคยหับน้ำตาลเคยขึ้นต้นตาลเคยอบด้วยเคยอบด้วย
ไม่อยากที่จะไปทำงานหนักแบกน้ำตาลขึ้นต้นตาลแล้วก็เลยไปเรียนต่อครูเรียนจบชั้นอะไรฮะสูงสุดครับ
ในสมัยก่อนจบป.4 ที่โรงเรียนวัดปทุมธราวาส
ครับ
ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดนาลาว
อืม
วัดนาลาว
ที่สุพรรณบุรี
ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
แต่แล้วก็ออกมาคุณพ่อต้องการให้ทำตาลแต่นี้เรา
ฮะ
ไม่อยากจะทำเราก็ร้องเรียน
อืม
อยากจะเรียน
ครับ
บังเอิญลูกของท่านมหาพินิจ
ครับ
ท่านเรียนเป็นเพื่อนกัน
ฮะ อืม
เราก็เลยร้องตามเรียนอ้าวคุณพ่อก็ส่งก็ไปเรียนป.5 ป .6 สมัยก่อนมีป.7
ครับ
ด้วย
ป .7
ป .5 มีป.7
ฮะ
ด้วยก็ไปเรียนต่อป.5 ป.6 ป.7 ที่โรงเรียนอู่ทองศึกษาลัยสพ 9 ภายในตัวอู่ทอง
อืมครับ ฮะ
พอจบป.7 ก็ไปต่อมศ.1มศ.2มศ
ครับ
3คือปัจจุบันก็คือม.4 ม.5 ม.6 ที่โรงเรียนอู่ทองเรียกว่าสพ8
อืม ครับสูงสุดก็คือม .6
ม .6
ระหว่างเรียนมีวีรกรรมอะไรบ้างไหมฮะในช่วงเด็กๆช่วงนั้น
ในระหว่างเรียนมันมีวีรกรรมก็เกี่ยวกับเรื่องของเพลงนี่แหละอาจารย์ประลองพลอินทพันธ์
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการอยู่เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนอู่ทอง
ครับ
ศึกษาลัยท่านก็เข้ามาในห้องใครร้องเพลงได้บ้าง
ครับ อืม
ก็เราก็ไม่ได้ยกมือเพื่อนๆบอกเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วไงร้อง
ครับ
ท่านก็ท่านเป็นคนสีไวโอลินเก่งไง
อื
ร้อง
ม
เอาไหนร้องให้ฟังดิเราก็ร้องเลยร้องเพลงอะไรได้ ตอนนั้นร้องเพลง อุดรธานีก็มีดอกไม้สวยยิ่งท่านก็พอร้องเสียงนี้นะครับท่านก็ไปเทียบเสียงไวโอลิน
ครับ อืม
ท่านก็ขึ้น intro ให้แล้วให้เราร้องอุดรธานี
ครับ อ่า
คนละคีย์
เสียงคนละเสียง
โดนไม้ไวโอลินเคาะหัวป๊อก
ฮะ
ไอ้ห่ากวาดขึ้นเสียงนี้มันไปร้องอีกเสียงหนึ่ง
อ่า
นี่แหละครั้งแรกรู้สึกจะอยู่ประมาณป.6 แหละ
ครับครูเป็นคนชอบเสียงเพลงมาตั้งแต่ไหนฮะเท่าที่จำความได้
มันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
จะอยู่สักป.5 หรือป.6 เราตั้งวงดนตรีกันเลย
อืม
เราเอาพวกใบตาลบ้างพวกอะไรพวกเนี้ยมาทำเป็นกีตาร์
ฮะ อ่า
เอาสายเชือกสายอะไรมาทำ
ครับ
แล้วก็มาดีดไอ้นั่นเป็นเอาพวกอะไรมาตีกันเงี้ย
ฮะ
แล้วก็เพื่อน 3-4 คน
ครับ
ตั้งวงดนตรีกันแต่ใช้เสียงตุ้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 งอย่างเงี้ย
อืม อ๋อใช้ปากทำเสียงเอา
ใช้ปากทำเสียงอ้าวใช่นั่นแหละเราชอบแล้วก็ที่บ้านมีโต๊ะอยู่ตวง
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ไปทำเป็นกองชุด
อืม
เอามาทำเอง
เคาะเคาะโต๊ะเคาะ
ทำเป็นเองเอาอย่างสติ๊กมาผูกไอ้โน่นผูกไอ้นี่แล้วถีบใช้กระเดื่องใช้อะไรสมัยปัจจุบันแล้วก็ถีบเราก็ตีเคาะเราเคาะมันตั้งแต่เล็กๆเลยเคาะเราชอบเรื่อง
ฮะ อ่าอ่าอ่า อืม มีไหมฮะที่บ้านมีใครเป็นดนตรีเป็นอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่มีแต่
ไม่มี ถึงได้สงสัยว่าทำไมครูถึงได้ชอบดนตรีชอบเพลง
พ่อก็ไม่ได้เป็น
อ่า
แม่ก็ไม่ได้เป็น
ครับ
แต่ทุกคนร้องเพลงเก่งหมด
โอ้
รู้สึกมันแหกคอกไง
ครับ
มันแหกมันชอบจริงๆเรื่องนี้มันชอบมากๆมันชอบมาตั้งแต่เล็กๆชอบมาตั้งแต่เล็กๆ
ฮะ หลังจากจบม.6 แล้วครูมีความใฝ่ฝันไหมฮะจะไปเรียนต่อจะกลับไปทำตาลหรือจะเดินหน้าไปเรื่องของเพลงเรื่องของดนตรีแล้ว
ช่วงเล็กๆเราเรียนเนี่ย
ฮะ
เราก็ตั้งใจเรียนแล้วก็สนุกกับการเรียนแล้วเราก็มีความฝันความหวังว่าจะเป็นอะไรต่ออะไร
อ่าฮะ
คราวนี้พอจบม.6 แล้วเราโตขึ้น
ครับ
พอเราโตขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าคุณพ่อเหนื่อยคุณแม่เหนื่อย
อ่า
คุณแม่หาบตาลเคี่ยวตาลคนตาล
ครับ
คุณพ่อขึ้นตาลตัวแดงแดงแดงน้องเล็กๆช่วยหาบ
ฮะ
สงสารพ่อสงสารแม่สงสารน้อง
ครับ ฮะ
จบม.6 แล้วไม่เรียนต่อพอไม่เรียนต่อก็อยากจะเป็นนักร้องไง ก็
อืม
พ่อก็ไปฝากไว้ให้เป็นทหาร
ครับ
ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก
ครับ
ลุงเป็นเสอยู่
ครับ
เนี่ยลุงอยู่ห้องนี้นะเดี๋ยวเข้าห้องลุงนะ
อ่า
เราก็ไม่เข้าเพราะเราไม่อยากเป็น
อืมไม่อยากเป็นทหาร
ลุงก็บอกว่าไม่งั้นไม่อยากเรียนก็ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นครู
อ่า
ก็ส่งให้ไปสอบที่ สมัยก่อนเรียกว่าวิทยาลัยครูสวนสุนันทา
อ๋อฮะ
ลุงก็บอกว่าเองไปสอบเถอะอาจารย์ใหญ่เป็นเพื่อนกัน
ครับ
ครูก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเลย
อืม
คนสมัครประมาณ 2,000 กว่าคนเสร็จแล้วรับประมาณ150 คน
ครับ
ลุงบอกว่าจะฝากให้
อ่า
ถ้าเราเกิดเข้าได้
อ่า
โดยวิธีการฝากให้
ฝากอืม
โดยที่เราสอบไม่ได้
แล้วก็ไม่ภูมิใจอืม
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่สอบได้มันก็ต้องตกไปคนหนึ่ง
อ่า
เราจะไปทำงี้ทำไม
อ่า
ครูคิดอย่างนี้แล้วครูก็ไม่ไป
ครับ
ครูก็ไม่สอบ ครูก็ไปโน่นเลยไป แม่สายเชียงราย
โอ้โห
ไปกับรถวงดนตรีจ
อืมุ
ฬารัตน์
ครับไปยังไงฮะจึงได้
วันนั้นแหละไปวันนั้นแหละ
อืม
ตัดสินใจไม่สอบไป
ครับ
สงสารคนที่สอบได้หนึ่งคนที่เขาไม่ได้
อ๋อเพราะว่าลุ
เพราะลุงเป็นคนฝากให้เข้าใจไหมล่ะ
งจะฝากให้อืม ครับ
เราเข้าไปโดยที่เราสอบไม่ได้
อ่า
มันก็ต้องไอคนที่สอบได้มันก็ต้องตกไปคนหนึ่ง
ฮะ
ตรงนี้แหละ
ครับ
เราก็เลยโอ้ยไม่เอาดีกว่าทำงี้ไม่ดีไม่ชอบ
ฮะ
ไปจุฬารัตน์เลย
ครับชอบเสียงเพลงเนี่ยเคยไปประกวดเคยไปแข่งขันบ้างไหมฮะร้องเพลง
เมื่อก่อนนั้นก็เคยร้องกับสังทองไง
ครับ
สังทองที่ใส่ช่วงที่เป็นเด็กๆเปียกอะ
ฮะ
ที่ร้องตามหน้าวิกหนังอะจะมีสังทองที่ใสคือเปียก
ฮะ
แล้วก็มีอะไรภูมินแล้วก็มีครู
ฮะ ครับ
สองคนนี้เขาจะหน้าตาดี
ฮะ
หน้าตาธรรมดา
หน้าตาธรรมดา
แต่สังทองน่าหล่อที่สุดหล่อที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะได้ตังค์เยอะหน่อย
<laughs> อ่า ฮะ อืม
พวกเราร้องก็ได้ประมาณ5 บาท 10 บาท
ครับ
แต่สังทองนี่ก็ได้เป็นร้อย
อืมน่าแปลก
เพราะเขาหล่อกว่า ใช่หน้า <laughs> หล่อกว่า
<laughs> ไม่ได้ไปสอบที่วิไลครูที่สวนสุนันทาติดรถของวงจุฬารัตน์ไปแล้วยังไงครับมาเป็นครูมันชีวิตมันหักเหมายังไงฮะ
ใช่ไม่ได้ ก็ในขณะที่อยู่วงตรีจุฬารัตน์
ครับ
ครูมงคลอมตยกุล
ฮะ
เป็นเจ้าของวง
ฮะ
ที่มาเนี่ยจะมาเป็นนักร้องหรือจะมาเป็นนักดนตรีหรือจะมาทำไมบอกว่าอ๋อผมจะมาเป็นนักร้อง
อืม
แกก็พูดมาคำหนึ่งบอกว่า
ครับ
หุ้ยเป็นนักร้องมันไม่ดังหรอก
ฮะ
ตอนนี้นักร้องมันเยอะแล้วเป็นนักดนตรีไหม
อ่า ครับ
อยากเป็นชอบอะไรตีกลองอ่ะไปฝึกตีกลองครูก็อยู่ตีกลอง
อืม อืม
ในขณะนั้นรู้สึกจะพศประมาณ2510 พอปี2511สังทองก็แยกวง
ฮะ แยกจากวงจุฬารัตน์ไปตั้งวงเอง
ใช่แยกวง ไปมาตั้งวงเอง
ครับ
ก็มาอยู่กับพี่ชายคือวงสังทองที่
อ่า
ซอยบุพาสวรรค์
ครับ
ปลายปี
ครับ
2511คุณพ่อก็ไปตาม
ฮะ
มาเป็นครูดีกว่าเพราะว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
ฮะ
สอบครู วุฒิมศ3หรือม6เป็นปีสุดท้าย
โอ้
แต่ต้องไปเป็นครูช่วยสอนก่อนอย่างน้อย6เดือน ถึงจะมีสิทธิสอบ
ครับ
ครูก็เลยมาเป็นครูช่วยสอนอยู่ที่ตะลุงเหนือ
ตอนนั้นคิดยังไงฮะเราอยู่กับดนตรีเราอยากจะมาอยู่วงแล้วทำไมถึงได้คิดว่ากลับมาเป็นครูดีกว่า
คือ ตอนนั้นน่ะคนในสมัยก่อนเนี่ยชอบให้ลูกเป็นข้าราชการ
อ่า
ใช่ไหมล่ะอยากให้ลูกเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครูเป็นเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้
อ่า ครับ
สงสารพ่อ สงสารแม่
ครับ
เพราะว่าอ่ะ เพราะมันไม่ได้เรียนต่อนี่เพราะว่ามันมาสอบได้เลย
ฮะ ครับ
ครูก็มาสอบได้ที่ประมาณสัก38ประมาณเนี้ย
ครับ
ก็บรรจุที่หนองอำเภอจีน
อืม
คุณพ่อก็ขับรถเครื่องเก่าๆไปส่ง
ครับ
ป่าทางนั้นฝุ่นทั้งนั้นโคลนลมทั้งนั้นเลยพ่อสละสิทธิ์ไม่เป็นหรอกผมอยู่
ไกล
กรุงเทพสบายๆมาให้ผมอยู่ในป่าไม่เป็น
<laughs> อ่า
พ่อก็มองหน้าแบบอ้าวตามใจมึง
ครับ
พ่อก็เลย เอามาส่งที่บ้าน
ครับ
ประมาณสักเดือนกว่า ความจริงเราสละสิทธิ์ไปแล้วนะ
อ่าสละสิทธิ์ที่จะไม่เป็นครูที่ไปสอนตรงนู้นละอ่า
ไม่เป็นครูเราสละสิทธิ์ไปแล้วประมาณเดือนกว่าเขาเรียกอีก
อืม
เขาเรียกอีก
เรียกตัว
ใช่เรียกอีกคราวนี้มาบรรจุที่นี่หนองตะโกอำเภอท่าม่วง
ครับ
หลังเขื่อนวชิราลงกรณ์
อ๋อมันใกล้หน่อย
ใกล้หน่อยเราก็มาดูเฮ้ยโรงเรียนใกล้นี่ว่า
อ่า
ไปได้สะดวกนี่ว่าหลังเขื่อนด้วยท่าม่วงก็ตลาดก็เจริญอ่ะเป็นก็เป็น
ครับ อ่า อ่า
ก็เป็นมาจนทุกวันนี้
ครับพูดถึงเรื่องของการเขียนเพลงครับครูครับ ครูเริ่มเขียนเพลงแต่งเพลงตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
จริงๆแล้วเรื่องของการเขียนเพลง
ครับ
มันก็แปลกนะ
ฮะ
มันเขียนกลอนได้มาก่อนก็น่าจะประมาณจาก13 14ครูก็เขียนเพลงได้ถูกต้องหมดเลย
13 14
ประมาณนั้น12 13ประมาณป.5 ป.6 ป.7 ไว้ประมาณนั้นแหละ
ครับ คือเราเนี่ยชอบเขียนกลอนเขียนอะไรอยู่แล้ว
ใช่เราเขียนกลอนอยู่แล้วเขียนกลอน8อยู่แล้วเขียน
ครับครูพอจะจำได้ไหมครับเพลงที่ตอนป .5 ที่ครูเขียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงก็ดีเป็นกลอน8ก็ดีเนี่ยเป็นชื่ออะไรฮะตอนนั้น
รู้สึกจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ ผู้หญิง
ฮะ
สามารถบอกได้เลยว่าการเขียนเพลงเนี่ยอันดับแรกมาจากความรักแน่นอน
ครับ
มันชื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า ฉ่ำนนแก้ว
ฉ่ำโนนแก้ว
เขาเป็น ลาวยวนอยู่ที่บ้านใหม่ที่ดอนคา
ครับ
อำเภออู่ทอง
ฮะ
ชื่อเพลงใช้ชื่อว่ารักฉ่ำรักฉ่ำใช่
รักฉ่ำ พอจะจำเนื้อได้ไหมฮะครูฮะ
เนื้อมันในลักษณะแบบสวยจังเลยนะฉ่ำทุกคืนทุกค่ำฉันคิดถึงแต่เธออะไรลักษณะแบบนี้เลยแบบ
โอ้ตอนนั้นป.5 เลย
ประมาณป.5 ป .6
ป .5 โอ้รู้สึกมีเรื่องของความรักมีอะไรนี่เข้ามาในชีวิตแล้ว
มันจำเป็นต้องมีเพราะเราจะต้องเอาสิ่งพวกนี้เข้ามาเขียนไงไม่งั้นมันก็ไม่มีเรื่องที่จะให้เขียน
อืม ครับและนี่คือเรื่องราวในวัยเด็กของครูธนัญชัย ศรีเหรานะครับจากครอบครัวที่ทำตาลนะครับครูทั้งแบกทั้งหามทั้งปีนทั้งเคี่ยวทั้งคนนะครับจนกระทั่งจบป.4 แล้วไม่อยากจะทำแล้วมันหนักมันเหนื่อยนะครับเลยอยากจะเรียนนะครับก็ขอคุณพ่อขอคุณแม่ขอที่บ้านไปเรียนป.5 ป.6 ป.7 นะครับจนกระทั่งไปเรียนจนจบมศ.3 ซึ่งเทียบเท่าปัจจุบันนี้ก็คือม.6 นะครับต่อไปสอบเป็นครูปรากฏว่าตรงนั้นได้อันดับที่ 38 เป็นครูอยู่ 30 กว่าปีนะครับจนกระทั่งเขียนเพลงจริงเขียนมาตั้งแต่อายุ 12 13 และตั้งแต่อยู่ป.5 ประมาณนั้นนะฮะช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูเพลงแรกที่ครูเขียนเพลงอะไรศิลปินท่านใดเป็นผู้บันทึกเสียงนะครับแล้วก็กระแสเพลงที่ครูเขียนเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงเทคนิคดีๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งก็ดีนะครับการร้องเพลงก็ดีเทคนิคดีๆที่ถูกต้องเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาครับเพลงที่สร้างชื่อ ให้กับครูธนัญชัย ศรีเหราเกิดในวงการนักแต่ง
จริงๆแล้วเพลงที่สร้างชื่อเนี่ยมันก็คือเพลงอยากเจอคนจริงใจ
ครับ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนทีวีช่องสี